วัสดีครับผมสิงห์สยามพีบุญหลายครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ประมาณเดือนกว่าๆครับ
ซ้อมอยู่ไหนไฟต์นี้
ซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตครับค่ายมวยสิงห์ปาทองครับ
อ๋ออยู่ที่นู่น อ๋อคือเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่นู่นเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ลงมากรุงเทพ
ประมาณสองสามวันครับ
สองสามวันแล้วมาซ้อมอยู่ที่ไหนที่นี่
ก็มาทำน้ำหนักครับ
อ่ามาทำน้ำหนักอยู่ที่คลองสาม
ใช่ครับ
ใช่ไหมอืมแล้วเราใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมมาอยู่ที่นู่น
ก็มีพวกพี่ประตักเพชรแล้วก็จงอางดำแล้วก็สองพยัคฆ์
ก็คือ
แสงเทียนเลยครับ
อืมก็พวกในค่ายช่วยกันว่างั้นเถอะเนาะ
เยอะ ใช่ครับ ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบหกครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักไปปล่อยไฟต์นี้ประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบเก้าหกสิบครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์นะครับ
ฝีมือครับมือซ้าย
เรา ซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
ซ้ายแล้ววันนี้เราเจอกับ
เพชรน้ำเพชรน้ำงามครับ
เจ้าเพชรน้ำงามเคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
อืมอันนี้ไฟต์แรกเลย
ใช่ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ก็ดูอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ก็ซ้ายเหมือนกันครับ
ซ้ายเหมือนกันแล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ดักเดะฟัดฟันศอกครับ
ก็ตามสไตล์เราเลยนะคือต้อง
ใช่ครับ
ดักให้ดี อืมแล้วอย่างไฟต์ล่าสุดที่เราต่อยไว้ก่อนที่จะปิดโควิด
ก็ต่อยหลังโควิดรอบรอบแรกครับ
อ่า
ต่อยกับพลพรมชวพยัคฆ์ครับที่ช่องชนะครับที่ช่องเจ็ด
เป็นไง ชนะเข้ามาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าแต่วันนี้มาเวทร้อยสิบเจ็ด
ครับ
ดูใหญ่ขึ้นไหม
ใหญ่
คุมคุมมามากี่กิโลเนี่ย
ก็ ห้ากิโล
ห้ากิโลแต่วันนี้เมื่อเช้ามาสอบแล้วขาดไปสักจุดสามแต่ก็มีปัญหาเนาะ
ใช่ครับ ไม่มีครับ
สบายสบาย
ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดพังงาครับ
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ก็ฝาก เอฟ ซี ครับ พี่น้องชาวพังงาภูเก็ตครับ ฝากติดตามด้วยครับวันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
เต็มที่แน่นอนนะ
ครับ
ไฟต์นี้ลูกพี่มีอัดฉีดไปเท่าไหร่ละ
ก็มีแล้วหมื่นครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับผม